สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น classroom ที่เราจะให้แยกความแตกต่างในแต่ละส่วนของร่างกายในเรื่องของระบบกล้ามเนื้อนะคะ โอเค เรามาดูส่วนแรกนะคะ ส่วนแรกนะคะ ตอนที่เราเปิดหนังอาจารย์ใหญ่ขึ้นมานะคะ เปิดหนังอาจารย์ใหญ่ขึ้นมาปุ๊บ เราจะเห็นในตัวกล้ามเนื้อที่อยู่ที่คอ ที่อาจารย์นี้จะเน้นก็คือกล้ามเนื้อมัดนี้นะคะ เริ่มต้นจากตัวนี้manubrium ของ sternum นะคะ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ส่วนของหัว เราก็จะเรียกว่า STERNOCEPHALICUS muscle นะคะ เราจะเห็นมัดนี้นะคะ อาจารย์นี้เน้นย้ำมัดนี้ เพราะว่า มัดนี้จะเป็นตัวไกด์หลอดเลือดนะคะอ่ะอีกมัดหนึ่งนะคะ ก็คือมัดนี้ที่เราเห็นมัดนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ brachio ก็คือมาจากกระดูก humerus นะคะ ไปที่หัวนะคะ ก็เป็น brachiocephalicus เราจะเห็นนะคะ เราจะเห็นละนี่เห็นไหม ลักษณะเหมือนท่อสีดำๆพาดผ่านเห็นไหมคะ ท่อนี้นะคะ ท่อนี้นะ โอเค ท่อนี้เราเรียกว่าหลอดเลือดดำหรือว่าหลอดเลือด vein ชื่อมันคือ external jugular vein นะคะก็จะรับเลือดมาจากส่วนที่เป็นใบหน้าลิ้นนะคะ เข้ามานี่ แล้วก็รับเลือดมาจากส่วนของสมองเนี่ยเข้ามานี่นะคะ ดังนั้นเราจึงต้องรู้ชื่อกล้ามเนื้อ 2 มัดนี้นะคะ เพราะว่ามันมีความสำคัญในการไกด์หลอดเลือดที่เราจะใช้งานต่อไปนะคะ